ตัวเยอะบางทีอากาศมันเปลี่ยนเราเดินอุณหภูมิมันก็เปลี่ยน
ไม่เอาแม่ อย่า แม่มีเงินเกินในบัญชีจะมาได้ได้ยังไงเขาเช็ค ก็ไม่ทำมันไม่คุ้มกันถ้าโดนอะไรมา มินนี่สูงเท่าไหร่
เขาบอกว่าสูง80ใส่กางเกงตัวไหนดีคะ
174ค่ะขอบคุณค่ะ พรมทองแล้วเธอไปดูเวลาเธอกดพรมทองใช่ไหมแล้วเธอก็กดไปดูในรายละเอียดถ้าความยาวขา42 42.3 43อ่ะรุ่นนั้นนะกดได้เลย ยังไงก็ไม่ลอยเพราะฉันสูง178ยังไม่ลอยเลยอุ้ยมินนี่เลิศอ่ะอยากคบเป็นเพื่อนเลยอ่ะสูง174อ่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ตัวออกมาปะ
แล้วเยโคกกับเยปั้นพูดอะไรป้าเจ้าของพรมทองเยเสือตัวบอกว่าไม่มีนโยบายส่งให้ใครฉันโปรโมทร้านเขายิ่งกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรของเขาดีอ่ะ เข้าใจปะเพราะฉันเอาคนน้องๆที่ติดตามฉันบอกว่าไปเม้นในไลฟ์พรมทองให้หน่อยสิบอกว่าส่งกางเกงมาให้พี่คิวบ้างยเขาบอกว่าไม่มีส่งให้ใครกูแบบช็อตกูมาก โคก็
แต่กางเกงเขาราคาดีนะ
แต่คือมันถูกอยู่แล้วแต่แค่ฉันก็แบบรู้สึกว่าอย่าแบบพรมทองส่งมาให้อะค่ะคือรักอะ เพราะเราหากางเกงที่ไม่ลอยยากแล้วพอเราเจอเราก็รู้สึกว่าเราจงรักภักดีแต่แบรนด์แต่แบรนด์ไม่รักเราเลย
ไม่เขาก็คิดว่าเขาขายแบบราคาพอดีแล้วไง
กบสันทุกวันยังไม่ได้เลยใช่ ใน TikTok นั่นแหละค่ะเขาขายแค่ใน TikTok 185ยากเลยอ่ะ เสือสูงเท่าไหร่
ตื่นตื่นตื่นกำลังจะออกแล้วทุกคน
184ครับ
เสือใส่กางเกงเนี่ยต้องถามเสือถ้า108 185เพราะเสือสูง
สรุปไป
เผื่อ
180
ไหนเนี่ย
ถ้าสมมติว่าชอบจะมีอยู่ สองแบรนด์ครับจะมี
สงสัยเครื่องอยากได้เครื่องใหม่แล้วร้อนร้อน
ของซาร่าครับกับอีกอันหนึ่งคือ ชื่ออะไรนะ
มาจะเอาอะไรอีกไหมคะ
ที่เป็นสามสีแดงน้ำเงินขาวที่อยู่ใน
ตัว
ค่ะ
เซ็นทรัล
<laughs>
ทอมมี่เหรอ
ใช่ทอมมี่ครับ
ตัว มีคนแซวว่าตัวอยู่ตรงนี้
เอา
ตัวแต่ฉันเอาแบบไม่ไบแอดไม่อคติมันเหมือนจริงๆเนาะ
อืม
ไม่ติดตลกด้วย
เนี่ยตอนนี้เหมือนปะดูดิ
เหมือนมาก คือทำไมมันถึงเหมือนได้ขนาดนั้นหรอ
หนูอยากเอาอันนี้ไปอ่ะพี่จุ๋ม
ไหน
ได้ไหมโอไฟเนี่ย
ได้เอากี่เอาบล็อกหนึ่งใช่ป่ะ
จะไปแกะที่นู่น สองอันสามอันมันเป็นเหมือนมันคนละรุ่นกัน
อ่ะ ไป
จะไปใส่ที่นู่น
เดี๋ยวไปใส่ดูเอาถือกล้องให้หน่อย เสร็จยังคุณบุ๋ม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวโอไซเดี๋ยวอะไรมั่งเดี๋ยวอันนั้นมั่งอันนี้มั่ง
ชีวิตพี่บุ๋มก็น่าสงสารกันนะเจอหนูมาแล้วหนึ่งคนเจอเสืออีกเหมือนหนูเลย หลังๆฉันไม่กล้าช็อตบุ๋มละเพราะว่าบุ๋มโดนเสือช็อตไปละเดี๋ยวมันมากเกินเดี๋ยวชีวิตฉัน ให้เด็กใหม่เขาช็อตไปเขา
ไม่ได้ ไม่ได้ช็อตกูถามดูเฉย
เพราะว่าเด็กเก่าช็อตไปเขาเกลียดไงเดี๋ยวนี้
ใครช็อตก็เกลียด
ๆใครเขาจะไปกล้าช็อตแม่ล่ะ
อยากมาก
ให้จบปัญหาทีเดียวทีหลัง
เอ้า เขาก็อยากหยอกมั่งอะไรมั่งก็ไม่ได้หรอก
จริงเขาเล่นด้วยเพราะเขารักเถอะ พี่มุกบอกว่าแต่หนูรักพี่บุ๋มนะ
ปลอม
มาแล้วรายการวัดท่าวนตอนนี้ เดินวนอยู่ในบ้านวัน
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วกำลังจะไปต่อด้วยรายการวัดท่าแวะเดี๋ยวแวะลงบ้านเดี๋ยวแวะ
สวัสดีค่ะ หนูขอไปแวะโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งนะคะเกษมราษฎร์นะ
งานแวะที่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวพาหนูไปส่งแค่ เดี๋ยวส่งที่ไหนเดี๋ยวหนูบอกอีกทีหนึ่งดีกว่า
อ้าว
อาจจะไปเซ็นล่าแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าจะให้รอ ถ้าพี่พีชมารับก็พี่อุ่นจะได้กลับเลย
สรุปมาจริงใช่ไหมจะได้เตรียมตัว เอาทิ้งโทรศัพท์เลย
อีทวิวไม่ได้หรอ
ไม่มีเสื้อผ้าเขาจะไปดูเสื้อผ้า
อ๋อ
จ้างบ๊ายบายลูกดูมันโผล่หัวดูพี่จุ๋ม
พี่ตัวพี่บุ๋มบ๊ายบาย
ขอโทษนะอีทวิวมีอะไรให้เดิน
พี่จุ่มใส่ background เร็ว
ช็อป ช็อปอาดิดาส
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
ซูเปอร์สปอร์ต
ทำไมเจนทอนวูเมนก็มีโพเมโลก็มี
คอตตอนออน
ลินอาราวก็มี
ลีนาลาวมีด้วยหรอไม่มี
มีค่ะ
อีทวิวมีลีนาลาวด้วยหรอ
มีลินไม่อาราว
อืมแล้วไม่มีอาลาวค่ะมีแค่ลิน
มีลิงด้วยนะ
อีทวิวน่ะมี Cotton On ไล่มาเลย Cotton On H&M เอ้ย H&M ไม่มี
มูจิ
ลิน Cotton On
ยูนิโคก่อนเลยค่ะข้างล่างอ่ะ
Uniqlo Cotton On
มีซาลาเปาวราพรไปจบ
Pomelo Gentlewoman Misty
เอาต้นบัตรมีปะ
Chaps จัตปา ยัสพา แค่นี้
มีคอส
เกลียดรูปพื้นหลังอะ
อะไรอ่ะ อุ้ย อ้าว
จริงพี่มุกเบอร์บุษบาเท่านั้นฉันจะพาพี่มุกไปกินร้านโปรดของฉัน
เราไปกินที่ไหนกันนะวันนั้น อีทวิวเนาะ ใช่ปะ
แกง น่ารักดีเบอร์บุษบาเหรอ
ใช่ปะวันนั้นที่เราไปกินอีทวิวใช่ไหม
ใช่อีทวิวมีเบอร์บุษบาแล้ว
นั่งรถไฟเหรอพี่จุ๋ม
ฮะ
นั่งรถไฟเหรอ
ใช่ค่ะนี่ป้ายพวกเราอยู่ในจอ โฆษณา ไหนนะ
แซ่บอีลี่ที่ไอคอนอร่อยไหมคะเฉยๆค่ะ
เขาเครือเดียวกับเบิร์นปะ
คนละเครือ
แซ่บอีลี่ของอิชิตันไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่รู้อะ
ที่นานมา แซ่บอีลี่ไม่เคยจะอร่อยเลอเลยนะเฉยๆ
เขาลองเฟอร์หรอกนี่ทำไมจมูกเป็นรอย
เบิร์นบุษบาค่ะไม่ผิดหวัง บอกใครไปกินก็แบบว่าพี่คิวเบิร์นอร่อยจริง
จริงวันนั้นก็ไปที่อีทวิว
เบิร์นบุษบาไม่แนะนำใครไปไม่เคยมีใครด่า ทุกคน happy
สรุปเขาไปไหนเนี่ย
มาโรงพยาบาลก่อน
อ๋อ
แล้วก็ไป ที่ไหนนะเซ็นทรัลตะเสือ เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วค่อยบอกเสือ
ยำกับอีกยำร้านหนึ่งที่ทุกคนจะไม่ผิดหวังนะคะเผ็ดเผ็ดคาเฟ่ค่ะเคยกินไหม
ที่ไหนอ่ะ
มีปฏิพัฒน์มีเซ็นทรัลชิดลม
ขอบคุณของขวัญนะครับ
เผ็ดเผ็ดคาเฟ่แต่ว่าคิวยาวสะบัด
อัตยำซีซีเลย
เลือกเอาตัวอย่าง
หลานแว่ไม่ไหว
พี่คิวไปเจอนู่นใช่ปะ
ได้ เสืออยู่รัชดาเสือว่ารัชดา32เลยเหรอ
อยู่หลังยัง
ใช่ครับ
เขาไปฉีดยา
ซอยรัชดาภิเษก32 11 โลโอ้อีกนิดนึงก็จะถึงเซ็นลาดละ
ใช่เพราะมันอยู่ไม่ไกลไง แต่ไปเจอนั่นก็ได้พี่คิวจะได้ไม่ต้องวน
เบอร์บุษบาพารากอนอร่อยไหมคะ ที่หนึ่ง
สาขาอะไรก็เหลือก็คิว
พี่ตัวก็ขี่มอไซค์ออกมาเด็
สาขาพารากอน สาขาพารากอนอร่อยสุดเบอร์บุษบา ลองลงมาเป็นอีสต์วิวลองลงมาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ชอบทำไม่เสถียรเนาะ
โอ้ย
คนไม่ยอมตื่นกัน
โอ้โหเสร็จงานกลับมาหนูหลับเลยพี่จุ๋ม
ย้ายได้นะคุณหลุง
ก็ หล่อน
เหรอ
ชอบเนาะกลับบ้านดึกค่ะ
แล้วพอจะกลับก็วีน
ใช่พี่ออกมาแล้ว
ไม่เคยมีใครวีนะคะบางทีฉันกลับก่อนหล่อนก็อยู่ต่อนะคะ
อ่ะอันนั้นมันวันว่างเนาะ
กรีดได้เลย
ก็วันว่างควรพักผ่อนค่ะ
โอ้ยยังไม่กลับเร็วๆนี้แน่นอน ส่งไหม
สิ เอาไปสาย
ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย
เห็นสายไหมคะพี่อุ่น
เบอร์บุษบาเมนูไหนต้องโดน
ยำเส้นแก้วค่ะ
ทำแซลมอน
ใช่ยำแซลมอนไม่อร่อยที่สุดเลยในเบอร์บุษบา
ยำมาม่า ยำมาม่า
ของคุณชาย
ปีกไก่ปลาร้า
ยำคอหมูย่าง กับยำปลาดุกฟู
ทั่วเขาบอกว่ามึงกับกูเหมือนนอนหันหลังให้กัน
จริงแล้วเหมือนจริงแสงข้างหลังเอยอะไรเอยองค์ประกอบเหมือนอยู่ห้องเดียวกัน
พลิกมาเลยครับ ตัวครับ
ถ้าไปที่นอนคนละสีนะไหม
ไม่กลับ
ใช่ของพี่ต่อหัวใจ
เขาฟังก็ฝากพี่ปูไปดี
ใช่
พี่ปูเขาจะไปหาเราวันที่2อ่ะ
เออหรือฝากพี่
อืม เขาไปฝากพี่ปู
ทำไมอะป้าจะเอาอะไรอะคะ
เซ็นเอกสารคิวก็จะไปพรุ่งนี้
อืมฝากหนูสิ
เออหรือฝากคิวก็ได้
อืม
เรียกแมสมาส่งฟิลโมเบียส
เรียกแมทส่งให้คิว
ใกล้จะตายถ้าวันนี้อยู่รามอะ
พี่บุพี่จุ๋ม
เอกสารสำคัญของคิว
พี่จุ๋มเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำทำนั่นทำนี่ก่อนนะพี่จุ๋มออกโรงพยาบาลแล้วโทรมานะ